หลายๆคนชอบเอาเท้ามาวางไว้แบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย บางคนชอบวางแบบนี้นะ แต่คือสำหรับผมแล้วคือ ผมว่ามันไม่ดีนะนะครับทำไมมันถึงไม่ดีนะครับ ทำไมรู้ไหม เนี่ย การวางแบบเนี้ยเนี่ยครับ วางแบบเนี้ย ทุกคนเห็นไหมเนี่ย มันเป็นสนิมเห็นไหม สนิมมันขึ้น เห็นป่ะมันเกิดขึ้นจากอะไร มันเกิดขึ้นจากเท้าเราเนี่ยแหละไปเหยียบตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเนี่ยมันมีเหงื่อนะฮะ เหงื่อเราเนี่ย เหงื่อเรามันเค็มอะเออ พอมันเค็มแล้วเราไปวางไว้แบบเนี้ย แรกๆมันอาจจะไม่เป็นไงหรอกนะครับ เพราะว่ามันมีสีมีอะไรพ่นมาจากบริษัทนะครับพ่นมา แต่สีมันก็ไม่ได้หนานะ สีในภายในห้องเก๋งเนี่ยมันไม่ได้หนาหรอก พอนานๆเข้ามันเค็มนะครับ พอมันเค็มมันกัดสีไหมกัดเป็นสนิมเลยแค่สนิมขึ้นเลยไหม เนี่ย อันนี้ขนาดขนาดรถยังไม่ถึง สองสาม ปีดีนะ เนี่ยเหตุเหตุเหตุก็ก็เพราะว่าเราวางเท้าแบบนี้ไง เนี่ย มันก็เลยทำให้รถเป็นสนิมนะครับ เราสังเกตดูง่ายๆนะ สังเกตดูง่ายๆไอ้มือที่เราจับเนี่ยนะครับ มือที่เราจับเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเป็นสนิม และอย่างไอ้ตรงไหนนะ ที่มันชอบเป็นสนิมบ่อยๆเนี่ยไอ้เนี่ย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 ไอ้ราวเนี่ย เวลาเราเดินขึ้นรถเราจะจับตัวนี้แหละ เออ จับตัวนี้แหละ มันจะเป็นสนิมตัวเนี้ย จะเป็นสนิม อ่า เร็วมากกว่าเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าผมว่าถ้า ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเอาเท้าไปวางหรอก แต่ก็ยังว่านะมันขึ้นมันสบายนะมันวาง มันขับไปโคไปด้วยเนี่ย ตักเอาเท้าบางคนเนี่ยคือบางคนเนี่ยงานมันง่ายงานมันสบายเกินอ่ะเออมันไม่ได้ต้องมานั่งเก๊กอยู่อย่างเงี้ย ถ้างานงานมันงานมันแบบอืม งานที่ใช้สมาธิหรือว่างานที่มันเก๊กๆใช้ฝีมือนะครับ นะใช้ความระมัดระวังสูงเนี่ยมันต้องนั่งให้มันแบบนั่งให้แบบทะมัดทะแมงอ่ะนั่งให้นั่งแบบเตรียมพร้อมตลอดเวลานะถ้าเกิดงานมันสบายๆอย่างเช่นอยู่บนกองหินกองทรายหรือว่างานทอยดินทอยอะไรเงี้ยใหญ่ๆไปใหญ่ๆเงี้ย มันก็จะนั่งสบายๆขับแบบสบายๆไม่กดดันตัวเองไม่ไม่ ไม่กดดันตัวเองไม่เอ่อ สบายนั่งมาสบายๆเลยเออ นะครับ อืม ก็ผมถ้าผมขับผมก็ชอบชอบยืดเหมือนกันนะเพราะว่าการที่เราขับอยู่ท่าเดิมเนี่ยท่าเดิมเนี่ยมันจะเมื่อยมากเลยนะครับทุกคน มันจะเมื่อยมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขับเนี่ยมันก็ต้องแบบหาตำแหน่งที่มันเหมาะกับสรีระร่างกายของตัวเราเองใช่ไหมว่าจะนั่งแล้วมันไม่รู้สึกเมื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวเองว่าตำแหน่งที่ตัวเองนั่งเนี่ยมัน เหมาะกับการนั่งแบบนานๆวันละ แปดเก้าสิบชั่วโมงเนี่ยใช่ไหม จะให้เรานั่งอยู่ท่าเดิมมันก็ไม่ได้นะเออ ก็เมื่อยแหละอืม นี่ก็จอดนะครับฝนตกด้วยนะดูวันนี้ฝน ฝนโอ้โหแบบตกแต่เช้าเลยทุกคน นะฮะ